สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ แล้วก็อยู่สูตรหวยลาวที่สองกันนะคะ อ่า ผลหวยลาวที่ออกนะคะ ออกกันที่ เก้าหนึ่งสองนะคะ ข้างล่าง ห้าเก้านะคะ อ่า แอดให้เพื่อนๆกันที่ เด่นศูนย์รองสองนะคะ เรามาเข้าในชุดรองนะคะก็คือสองนะคะ อ่ะที่ออกในสูตรคู่ชุดนะคะ ก็จะออกกันที่ ของเราจะมีอยู่ที่สองเก้า สองศูนย์ สองสี่และสองหกนะคะ ไม่มีที่สองหนึ่งนะคะก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ อ่ะส่วนในสาย เก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะ ของเราจะมีกันอยู่ที่ เก้าเก้า ศูนย์เก้า เก้าสี่ เก้าหกนะคะ ก็ ชวดนะคะ ไม่มีในเก้าห้าห้าเก้านะคะ มีที่เก้าสี่กับเก้าหกนะคะ ในชุดสายสองของเรานะคะ ก็หลุดนะคะ หลุดในคู่ชุดเลยนะคะ ก็ขออภัยกับเพื่อนๆนะคะ แต่ไปเข้าในชุดรองแทนนะคะก็คือสองนะคะ แอดให้เพื่อนๆกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง มาเข้าในชุดสองกันนะคะ ก็ขออภัยกันเพื่อนๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเดินกันต่อในงวดวันที่ สามสิบสิงหานะคะ หกสาม หวยลาวที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปหวยลาวกันเสร็จแล้วเราก็จะไปทำคลิปหวยรัฐบาลกันต่อนะคะ เพราะว่ามันใกล้วันของหวยรัฐบาลแล้วนะคะแอดยังไม่ได้ลงคลิปเลย เดี๋ยวสักครู่แอดก็จะไปคิด คำนวณหวยรัฐบาลกันต่อนะคะ เรามาคำนวณกันต่อในของหวยลาวกันก่อนนะคะ อ่ะในสูตรหวยลาวนะคะของเรา ห้าบวกเก้า เท่ากับสิบสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ อ่ะนี่เราก็จะได้ในชุดนะคะก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่นะคะ อ่า นับเพิ่มแต้มอีกหนึ่งก็คือห้านะคะ ห้าบวกสี่นะคะ อ่าจะได้เป็นเก้านะคะ เก้าบวกสองนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด จะได้เป็นหนึ่งนะคะ อ่า นี่เราก็จะได้ในชุด อีกหนึ่งชุดนะคะก็จะเป็น สี่ห้าเก้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาจับชุดกันเลยนะคะ กล้องเอียงขออภัยนะคะเดี๋ยว จัดกล้องนิดนึงนะคะ ในชุดของเราที่มีนะคะเราเราจะจับกันในชุดนี้เลยนะคะ ที่มีก็คือ เขียนเกินไปนะ อ่ะเขียนเกินนะคะเดี๋ยว สายสี่นะคะ สี่สี่ สี่ห้า สี่เก้า สี่หนึ่งนะคะ อ่ะในชุดที่ห้านะคะ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเก้า ห้าหนึ่งนะคะ ในชุดสายหกนะคะ หกสี่ หกห้า หกเก้า หกหนึ่งนะคะ ในชุดสายเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งนะคะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะ แอดพอมองเห็นในในเลขวิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆในวิ่งชุดนี้นะคะ อ่า ลอง สองไม่มานะคะเพื่อนๆสองเก้าห้าติดห้ามานะคะ อ่า เก้ามานะคะ เก้ามาในชุดนี้อยู่นะคะ ส่วนสายสองไม่มานะคะมาเก้ากับหนึ่งและห้านะคะ ยังติดกันอยู่ที่ห้าเก้าเก้าห้าอยู่นะคะเพื่อนๆอ่ะ ในชุดนี้แอดมองออกเลยนะคะว่าจะติด กันในสาย ที่ เก้านะคะ เด่นเก้า รองหนึ่งนะคะ อ่า จะให้สามตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามชุดนะคะ สามชุดอ่าสามตัวก็คือเก้าหนึ่งห้านะคะในชุดเด่นนะคะ เด่นเราจะเด่นกันในสาย เก้านะคะ อ่าชุดเด่นเราจะได้ที่เก้านะคะ ในชุดรองนะคะ อยู่ที่สายหนึ่งนะคะ ห้านี้แอดจะให้เพื่อนๆพิจารณากันนะคะว่าชอบไม่ชอบนะคะ เพราะแอดจะเขียนว่าเป็นกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่า สำหรับคนที่จะเล่นวิ่งนะคะแอดเล่นวิ่งให้ที่เก้ากับหนึ่งนะคะ มีเก้ากับหนึ่งมาหนึ่งตัวแน่ๆเลยนะคะในชุด วันที่สามสิบหวยลาวที่สองนี้แน่นอนค่ะ อ่ะ ในชุดคู่นะคะ ที่เราจะเล่นกันก็จะมีอยู่ที่ เก้าสี่นะคะ หกเก้านะคะ เจ็ดเก้านะคะ เก้าห้าห้าเก้านี้เรากันไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเผื่อมานะคะ <coughs> เสียงแอดก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะเพื่อนๆก็ขออภัยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในสายรองกันนะคะ จะมากันในแนวชุด ที่สี่หนึ่งนะคะ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นในชุด คู่นะคะของ หวยลาวนะคะ เราจะเน้นกันอยู่หน่อยหนึ่งนะคะก็คือที่ สี่เก้านะคะ หกเก้านะคะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะที่ว่าแอด คัดมานะคะ ส่วนขีดเส้นใต้นี้ก็จะเป็นอีกเน้นอีกทีหนึ่งนะคะก็คือหนึ่ง สอง สามอีกสี่ชุดนะคะ จากแปดชุดจะเหลือสี่ชุดเหมือนอย่างชุดนี้นะคะแอดก็ เน้นให้เพื่อนๆไม่ถูกก็ขออภัยนะคะ เพื่อนๆคงจะมีเลขในดวงใจในชุดของแอดแล้วแน่ๆนะคะ อ่ะ เห็นเลขของแอดแล้วเพื่อนๆต้องมีการชอบนะคะ ชอบในเลขของแอดแน่ๆ ตัวในตัวหนึ่งในดวงใจของท่านแน่ๆนะคะ อ่ะแอดก็แนวทางให้กับท่าน ผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมารอ กันในวันที่สามสิบนะคะสิงหาหกสาม เดี๋ยวแอดจะไปต่อนะคะเพื่อนๆ ไปสู่หวยลาวที่สามต่อนะคะ วันนี้แอดก็จะรีบลงคลิปหวยไทยนะคะเพราะว่าแอดไม่ได้ลงนานแล้วนะคะ แอดก็จะไปลงคลิปหวยไทยเพื่อนๆดู เพราะว่ามันจะใกล้ๆวันก็เราจะได้ดูกันง่ายขึ้นนะคะ นานไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะลืมนะคะ <laughs> เพราะว่าคลิปมันจะทับกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่หวยลาวที่สามกันนะคะ นี่ก็ขอลาคลิปหวยลาวที่สองกันไปนะคะ ค่ะขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ติดตามรับชมกับแอดไปนานๆนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ซับสไครบ์ให้กับแอดด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในครั้งต่อไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ